เดี๋ยว เริ่มเปิดเผยแล้ว
ว่าฝ่ากมาเอากินสองคำ
ไปนี่เดี๋ยวขอเฮ็ดสมปลา
กินสองคำสิเบิด
สมไข่ปลา
อันนั้นไข่ปลาบ่
แม่ขยับไปนะ
ไข่ปลาวันนั้นเหรอ
เอาให้แม่แรกมาหนึ่ง
แต่ลองซีมึงนะ
มาปู
อุ้ยไข่
เนี่ยเจ๊ตอนจะปากมา
เอาเบิ่งหน่อยกัดน้อยลองซีมหน่อยนะ
ไปเห็นผู้น้อยเนี่ยแหละก็จำมาให้หลาย
ตามมากินข้าว
มันสมมันต้นเนี่ย พอดี
สมว่าสมมันมีสมไม่หอม
ไข่ปลาตัวอันเขาจับได้บ่
นี่ของมึง
ไข่มันคือแดงดี
เดี๋ยว
กูบอกไป
อันใดหลายก็กัน
เอาไปสั่งกัน
สั่ง
เอารถมาเดี๋ยวพ่อจะแบบ
ไม่เงียบ
หนูเอ้ย แกนเขา
ลมปลักไฟ
ไปเยอะ ขับรถปลอดภัยนะคะ
ออกกันได้เด้อเงิน
ออกเลยเริ่มนี่
หัวออก ออก22
เอามือนี่ยับเลยขึ้นมา
น้องบอก จงทองมันแล้ว น้องบอก
เดี๋ยวเรา
เอาเงินออกไปไหนก่อนนะพี่
เดี๋ยวเราลงรถมาจะถาม
รีบมือนี่ตัวรีบ
มา
เงินออกก่อนไหม
จะรีบนี่ตัวเงินออกดี
อันนี้มันขายอยู่ดู
แค่หรือว่า
นี่ไหม
นักดนตรี
เนี่ยเอาบ่อย
เมียนแล้ว
น่าจะมีเก่าเนี่ยมานั่ง
อุ้ยแสบท้องเลยพี่ต่อ
ตัวหัวแม่กลัวโสดอยู่นี่
ก็ไปถ่ายคลิปเยอะ
นั่นตัวเขามาตีแม่กลัว
เข้าไปหาที่
อะไรอะไร
ได้ตังค์
แต่ก็ได้
ดังแค่นั้น นี่มาถ่ายเคที่ผม ดับ มึงจะเช็คอะไร กูรู้นะ
เคอร่อย
อยากไปเด้อ
เมื่อไปก็เขาเจ็บ ภูเก็ต
เคก็อร่อยอย่างเดียว
ไปเที่ยวเจ็บ
ว่านไส้มันเดี๋ยวเบิ่ง ย่างไปได้ยังไงวะเดี๋ยวไส้มันงง
กำลังเก็บเงินกูยังไม่พอ ให้ปิดวงก่อน
มาไง
เอาก่อนเอาก่อน
ให้ปิดก่อนเลย
ให้ป่า
คือจะกินอะไรก็นอนรีบเก็บ
น้ำมันมี
ขอแกนเต็มนะคะหน่อยเอาดิ
เอ็นว่าเที่ยวแต่ว่า
เก็บเด้อ
เรียกแต่ว่าบงก็บง
เว้าน้ำมูเนี่ย
มออย่ามันเหมือนก่อน
อาบน้ำไปเนี่ย
มออาบมันอย่างไปอาบสนามงานเดี๋ยวนี้
โอ้โหสำนักงานกับว่าอาบอ้างว่าของน้ำเต็ม
น้ำ
แดนนี่
อ้าง
ต้มปลาเป็นละเด้นี่มากินไหมมาเอาไหม
เออกินในคอยนั่นนี่นะ
โอ้ยอีปอบนี่ก็ได้
มันจะมีหอยคนมาอันมาขอเฟซบุ๊กกูเด้อบ่ให้
เอ้ยไม่ได้ขอค่ะ
เอาหนู
เอาก็คือว่าบอกเขาให้ไปก็บ่ค่อยได้ตอบนะครับบ่มีเน็ตกับบ่ว่า
กัน
บัวแต่ก็ไม่ตอบหรอกค่ะไม่ได้เล่นเฟซค่ะ
เน็ตได้ฮ้อนเน็ต
นั่งสนจะกู
ทีน้ำมาคืนบอลสนที่คานเพราะว่าสอนก็มีคนมา
พอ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 เขายิงหมดแล้ว
ตอนจะมีคนหินที่เก่าหมด
ต้อง
เอา
มันบ่สอนจะมีคนหิน
สมปลาเสียบอยู่
หาเนี่ยมาแบ่งเอาแต่มัน
ผู้นายแล้วกันนี่ให้อยู่